ยิงฉีกมาที่ปีกซ้ายวิ่งตามบอลวิ่งมาแล้วครับ
โอ้โห
มองหาเพื่อนแต่เปิดซ้ายมาถึงไหม
โอ้โห
โอ้โหเบียดกันวิ่งเอ้าแม่
ไอ้โอ้โหบอกแล้วว่าวอเขาเหนียว
ความเร็ว
ยิ่งรุ่นนี้หนังเหนียวทุกคน
ต้องบอกว่าปีกซ้ายของ
นี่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 
พระปกเกล้าไม่ธรรมดาอยู่ที่แดนกลาง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
บอก เบอร์69บอกใจเย็นๆมองหาเพื่อนเปิดไปที่แบ็คขวา
วิวัฒ น์ครับ โอ้โห
แม่บอลบอกว่า ทางบอลถือว่ายอดเยี่ยม
ยัง ครับยัง ก็ลำเลียงกันไปเรื่อยๆ
เราจะใช้ครึ่งละ25นะครับ3 ควอเตอร์ด้วยกันโอ้โห
ตอนนี้ครับพระปกเกล้าบุกนะครับตอนนี้เบอร์93ได้ลูกมานะครับจะส่งกองกลางได้ไหมครับเอาส่งไปแล้วติดวบอ
โอ้โห โอ้โหไม่ผ่านกองหลังวบอครับพี่ บอกเลยว่าเหนียวนึบ
เกมการเล่นเป็นการเกมเล่นคล้ายๆกันครับ แทงออกทางด้านปีกแล้วให้ปีกวิ่งเปิดไปด้านหน้าโอ้โหลูกนี้พลิกบอลสวย
ครับโอ้พระปกเกล้า
ลูกนี้ พลิกบอลเปิดไปเบอร์88จับได้รันวันทูไหมเบอร์
โอ้
เบอร์ 8จับลูกได้นะครับตอนนี้
8 พลิกไปทีนึง มองเลย
พระปกเกล้าจับลูกได้ส่งมาพี่โก้เบอร์29พี่โก้เลี้ยงหลบลองซับลบซับลบโอ้โห
29
วบอนะครับก็ตัดบอลกลับมาได้นะครับตอนนี้ก็ส่งให้กับ เบอร์8นะครับมาพี่ตูเปิดปึ้งมาแล้วให้พี่ตู
อ้าวพระปกเกล้านะครับพี่โก้ถือบอลโอ้โหสกัดออกไปนะครับสกัดออกก่อนนะ
โอ้ โห ครับผม ลูกนี้เรียกว่าเอามาแล้วนักดนตรีนักดนตรีนักดนตรี
การขึ้นเกมก็จะบอกว่าคล้ายๆกัน
ตอนนี้รู้สึกจะเป็นฝ่ายวปอได้ทุ่มนะครับโดยเบอร์84นะครับ
ก็ต้องบอกครับว่ากองเชียร์ทั้งสองทีมตอนนี้เชียร์สนุกแน่นอนครับ
ปั๊บ เปิดไปแล้ว
เบอร์88นะครับเบอร์88จับลูกได้นะครับของพระปกเกล้าส่งมาให้เบอร์8นะครับเบอร์8จับลูกได้เลี้ยงหลอกสับล็อกโอ้โหลูกใหญ่เองนะ
โลกนี้เรียกว่าบางคนสู้นะครับใจฟ้าเอาเล่นเกม
ลืม
โอ้โห
เร็วครับ
ล้มครับล้มครับไม่เป็นไรครับ
มาแล้วครับ อยู่ที่เบอร์ 9
มาทาง
ต่อให้เบอร์ 93
ธนากร
โอ้โหเปิดสวยมากวิ่งทันไหม
เอาครับ 3 ต่อไปเบอร์9สับไปสับไปทำได้ทันทำได้ทันทำได้ทัน
โอ้โหธนากร
อยู่ที่จังหวะจบแล้วจะจบได้ไหม สำหรับวปอ
ครับกองเชียร์วบ
อยู่ที่การยกฟ้าครับ
พร้อม
พวกเก้า ไปทั่วประเทศเลยนะทางเฟซบุ๊กด้วยครับผมติดตามชมได้นะจากฟุตบอลทีวีนะติดตาม
ขบวนพาเหรดนะครับ อย่าลืมนะครับ 17:30 น.ให้มาพร้อม